ตอนเช้า เป็นช่วงเวลาที่โลกยังเงียบอยู่ หลายคนยังไม่ตื่น หลายสิ่งยังไม่เริ่มต้น แต่มีบางคนตื่นขึ้นมาเพื่ออยู่กับตัวเองสักพัก พร้อมกาแฟดำหนึ่งแก้ว กาแฟดำไม่มีน้ำตาล ไม่มีนม ไม่มีรสหวาน มันขม แต่จริง เหมือนกับชีวิตบางวันที่เราไม่สามารถแต่งเติมให้หวานได้ แต่ก็ยังต้องดื่ม ต้องกลืน และต้องอยู่กับมันให้ได้ หลายคนถามว่า ทำไมต้องกินกาแฟดำตอนเช้า คำตอบอาจไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพ แต่อาจเป็นเรื่องของนิสัย ความมีวินัย และการเริ่มต้นใหม่ทุกวัน คาเฟอีนในกาแฟดำช่วยให้สมองปลุกตัวเองได้เร็วขึ้น เพิ่มพลังในการคิด ช่วยให้ใจนิ่ง และรู้สึกพร้อมรับมือกับวันนั้น แต่สิ่งที่กาแฟดำให้มากกว่านั้น คือช่วงเวลาสั้นๆ ที่เราได้อยู่กับตัวเอง ไม่มีเสียงโทรศัพท์ ไม่มีงาน ไม่มีผู้คน แค่เรากับลมหายใจ และกลิ่นกาแฟหอมๆ กาแฟดำไม่ได้เปลี่ยนโลก แต่บางวันมันเปลี่ยนใจเราได้ เพราะบางครั้ง สิ่งที่เราต้องการในชีวิต ไม่ใช่ความหวาน แต่เป็นความชัดเจน ความชัดเจนที่เริ่มจากเช้าที่เรียบง่าย และกาแฟแก้วเดิม ขอให้เช้าวันนี้เป็นวันที่ดีของคุณ